ขอกราบสวัสดีท่านผู้บริหารของทางสภาอุตสาหกรรมนะคะ ท่านผู้บริหารของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ แล้วก็ท่านวิทยากร ท่านผู้เข้าร่วมงานสัมมนา LiVE Exchange ทางเลือกใหม่ของ เอส เอ็ม อี แล้วก็ Startup ไทยในตลาดทุนทุกท่านค่ะ ดิฉันนะคะศศิธร พงษ์อดิศักดิ์ค่ะ กรรมการบริหารแล้วก็หัวหน้าแผนก Private Enterprise เค พี เอ็ม จี ประเทศไทยค่ะ ใน session ที่ผ่านมานะคะ ท่านผู้ประกอบการก็คงจะได้รับข้อมูลนะคะ ได้ฟังแนวโน้มทิศทางของธุรกิจที่กำลังจะเกิดขึ้นนะนะคะ รวมถึงหลักเกณฑ์แล้วก็แนวทางในการระดมทุนจากพี่ประพันธ์นะคะ ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย แล้วก็ตลอดจนการแชร์ประสบการณ์นะคะ ของท่านผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จกันไปแล้วนะคะ เชื่อว่าหลายท่านก็คงจะเริ่มมีความสนใจที่จะสร้างความเติบโตทางธุรกิจ แล้วก็อยากที่จะระดมทุนกันบ้างแล้วใช่ไหมคะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ที่ได้ให้โอกาส เค พี เอ็ม จี ค่ะ เป็นหนึ่งในพันธมิตรเพื่อสร้างความเติบโตทางธุรกิจให้ เอส เอ็ม อี และ Startup ในวันนี้นะคะ ก็ จากที่คุณเจริญนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ เค พี เอ็ม จี ค่ะ ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะคะว่าพันธมิตรทั้งสามหน่วยงานเนี่ยเล็งเห็นแล้วค่ะว่าการเตรียมความพร้อมให้กับ เอส เอ็ม อี แล้วก็ Startup เนี่ย ให้สามารถที่จะสร้างความเติบโตทางธุรกิจได้ สามารถระดมทุนได้เนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างมากให้กับผู้ประกอบการนะคะ เพราะจะเป็นการเพิ่มเส้นทางลัดสู่ความสำเร็จให้ผู้ประกอบการค่ะ ก็ในวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะขออนุญาตแนะนำหลักสูตรในการเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการ ที่เราได้พูดพูดคุยกันมาตลอดวันนี้นะคะ ในส่วนของ ค่ะ ในส่วนของหลักสูตรนะคะ เราก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะคะ ก็ก็คือโปรแกรมในส่วนของ incubation นะคะ ก็คือทางด้านซ้ายสีเขียวนะคะ แล้วก็ส่วนที่สองนะคะ ก็คือโปรแกรม acceleration ค่ะ ก็หลายท่านคงสงสัยนะคะว่าทั้งสองโปรแกรมนี้คืออะไรต่างกันยังไงนะคะ ขออนุญาตอธิบายในส่วนของ incubation ก่อนค่ะ ในภาพใหญ่นะคะ โปรแกรม incubation เนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่ช่วยให้ผู้ประกอบการนะคะ ที่ต้องการขยายธุรกิจ ต้องการระดมทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการระดมทุนในตลาดทุน หรือว่าการหาพันธมิตรทางธุรกิจนะคะ หรือการทำ เอ็ม แอนด์ เอ ค่ะ ได้เข้าใจแนวทางแล้วก็ขั้นตอนในการเตรียมความพร้อมค่ะ ลักษณะของการอบรมเนี่ยก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะ เพื่อให้ผู้ประกอบการนะคะ เห็นภาพ วิธีการต่างๆนะคะ ผ่านท่านวิทยากรที่มีประสบการณ์ตรงในทุกๆด้านนะคะ โดยเนื้อหาเนี่ยก็จะรวบรวมสิ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆค่ะ แล้วก็ในระหว่างที่อบรมในแต่ละหัวข้อนะคะ ท่านผู้ประกอบการท่านผู้ประกอบการที่เข้ารับการอบรมจะต้องประเมินสถานะและความและความพร้อมของบริษัทตนเองค่ะว่าในแต่ละเรื่องในแต่ละบทเรียนที่เราจะได้เรียนกันเนี่ยเราได้เรียนรู้และเราได้กลับมามองบริษัทตัวเองแล้วเห็นว่าบริษัทตัวเองเนี่ยมีความพร้อมในระดับไหนบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะหลังจากที่สิ้นสุดการอบรมนะคะในหลักสูตร Incubation นะคะผู้ประกอบการก็จะเข้าใจค่ะว่าการเตรียมความพร้อมเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแล้วท่านก็จะทราบค่ะว่าบริษัทของท่านเนี่ยมีระดับของความพร้อมนะคะ อยู่ในระดับไหนและมีด้านใดบ้างที่ท่านจะต้องปรับหรือว่าจะต้องพัฒนาองค์กรให้ดีมากขึ้นนะนะคะ แล้วก็หลังจากที่เรียนนะคะในวันสุดท้ายเนี่ยท่านผู้ประกอบการก็จะได้ ก็ได้ได้ตัดสินใจนะคะว่าจะร่วมจะเอ่อจะสมัครเข้าร่วมหลักสูตร Acceleration ต่อไปหรือเปล่านะคะ แล้วก็ข้อมูลนะคะเอ่อภายใต้หลักสูตร Incubation เนี่ยนะคะผู้เข้าร่วมอบรมจะมีสิทธิ์ขอรับเงินสนับสนุนนะคะสูงสุดจำนวน ห้าหมื่น บาทค่ะซึ่งเป็นเงินทุนที่จะได้รับจากกองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุนหรือว่า ซี เอ็ม ดี เอฟ นะคะซึ่งผู้ประกอบการก็จะต้องดำเนินการนะคะตามเงื่อนไขที่โครงการกำหนดค่ะ ในส่วนของเงินทุนสนับสนุนนี้นะคะเอ่อเราทั้งสามหน่วยงานเนี่ยก็คือมีความตั้งใจว่าจะให้ท่านผู้ประกอบการนะคะ นำเงินทุนเนี้ยค่ะเพื่อไปปรับระบบงานหรือว่าเตรียมความพร้อมให้กับบริษัทตนเองนะคะ แต่หลายท่านอาจจะมีคำถามว่าแล้วการปรับการเตรียมความพร้อมเนี่ยมันจะมันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่สามารถที่จะมาเอ่อเบิกได้จากเอ่อเงินทุนตรงนี้นะคะก็ตัวอย่างนะคะก็จะเป็นพวกค่าที่ปรึกษานะคะค่าที่ปรึกษาทางด้านบัญชีค่าที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายหรือว่าค่าผู้สอบบัญชีค่ะค่าพัฒนาระบบงานภายในองค์กรให้ดีขึ้นนะคะซึ่งค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้ก็คือ บริษัทก็สามารถนำมาเบิกได้กับทางกองทุนนะคะจากหลังจากที่ท่านได้ได้เรียนโปรแกรม Incubation ไปแล้วนะคะ ค่ะซึ่งในรายละเอียดในรายละเอียดของการเบิกจ่ายนะคะเราก็คือจะไปคุยกันนะหลังจากที่เราได้เข้าร่วมโปรแกรม Incubation ไปแล้วนะคะนี่เป็นเป็นภาพใหญ่ๆของโปรแกรม Incubation ค่ะในส่วนของเอ่อ Incubation ที่เราเอ่อเปิดรับสมัครอยู่ในตอนนี้นะคะก็จากที่หน้าจอเลยค่ะเอ่อตอนนี้เรามีเปิดรับสมัครนะคะเอ่อโปรแกรมแรกเนี่ยก็จะเป็นวันที่ สองถึงสี่ มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ่อผ่านระบบออนไลน์นะคะโดยผ่านระบบ Zoom Meeting นะคะโดยจะเป็นการสัมมนาในช่วงบ่ายของสามวันนี้ค่ะก็คือตั้งแต่เอ่อเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ในส่วนของเนื้อหาเนี่ยก็อย่างที่แจ้งไปนะคะเนื้อหาเราเนี่ยก็จะ เป็นเนื้อหาที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยเห็นภาพรวมของการเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านนะคะตลอดจนมุมมองในการทำธุรกิจด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นทิศทาง ของเศรษฐกิจแล้วก็ผลกระทบจากจากต่อธุรกิจนะคะโดยสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศหรือ ที ดี อาร์ ไอ ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นค่ะก็จะมีการแชร์ประสบการณ์ของผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะทั้งรุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นใหม่ค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณองค์อาจกิติคุณชัยนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทซันสวิตจำกัดมหาชนคุณสุทธิดามงคลสุทธีนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทซินเน็กประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะแล้วก็คุณธีรพงษ์จันสิรินะคะจากไทยยูเนียนกรุ๊ปก็จะมาแชร์ประสบการณ์การ transform ธุรกิจของกลุ่มไทยยูเนียนให้กับท่านผู้ประกอบการได้ฟังนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีแนวคิดในการสร้างความเป็นเลิศทางธุรกิจหรือ Operational Excellence นะคะโดยคุณวิวัฒน์เหมเหมมนทารบนะคะจากบริษัทปัญจวัฒนาพลาสติกจำกัดค่ะ
เนาะ เสร็จกี่โมงอะ
นอกจากนั้นนะคะในส่วนของการระดมทุนนะคะคุณทวีชัยตั้งธนาทรัพย์ Head
นี่เค
ของ
พี นะ เค พี มาช่วย
ค่ะ ค่ะก็ในส่วนของ
ตรง
คุณธนาชัยนะคะตั้งธนาทรัพย์
เดี๋ยวเอาบริษัทเข้าตลาดหุ้นตลาดไหน
นะคะ เอ่อ Head ของ Investment Banking ค่ะบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดมหาชนจะเล่าให้
เคพีมาช่วยเนี่ย
จะเล่าให้ฟังนะคะถึงว่าทางเลือกในการระดมทุนแล้วก็การสร้างแผนกลยุทธ์แล้วก็แผนธุรกิจของบริษัทควรจะมีทิศทางอย่างไรบ้างค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะเรายังมีข้อมูล Insight ค่ะจากสำนักงานกลตแล้วก็ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะถึงข้อมูลนะคะแนวทางแล้วก็เกณฑ์ต่างๆในการระดมทุนผ่าน LiVE Exchange อย่างที่พี่ประพันธ์ได้ได้แจ้งไว้เมื่อกี้นะคะว่าทางกลตเนี่ยก็ได้ประกาศเกณฑ์ขึ้นมาแล้วนะคะซึ่งในการสัมมนาครั้งนี้ค่ะก็คือประมาณต้นเดือนหน้าเนี่ยเราก็จะได้เป็นอีเวนต์แรกๆเลยนะคะที่เราจะมาพูดคุยในรายละเอียดกันค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะเราก็จะมีกลยุทธ์ด้านต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการบริหารทรัพยากรบุคคลนะคะแล้วก็การเทคนิคการปรับ เปลี่ยนองค์กรต่างๆนะคะให้ก้าวทันโลกยุคใหม่ค่ะแล้วก็มีคุณโทมัสนะคะพิชเยนหงภักดีค่ะจาก Smart ไอ ดี Group นะคะหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์ Anitech นะคะคุณโทมัสก็จะมาแชร์เทคนิคให้ฟังค่ะ ในส่วนของ เค พี เอ็ม จี ค่ะเราก็ขนผู้เชี่ยวชาญจากทุกแขนงมาให้ความรู้นะคะทางด้านกฎหมายภาษีบัญชีการควบคุมภายในค่ะซึ่งเนื้อหาต่างๆเนี่ย เค พี เอ็ม จี ก็ได้คัดเลือกมาว่าเป็นข้อมูลนะคะที่จำเป็นสำหรับ SME แล้วก็ Startup ค่ะ ค่ะนี่ก็คือเป็นภาพรวมของในส่วนของ Incubation นะคะ ค่ะ แล้วส่วนถัดไปนะคะก็จะเป็นหลักสูตร Acceleration ค่ะ ทางด้านขวานะคะก็คือจะเป็นสีฟ้าค่ะ ก็ในส่วนของ Acceleration เนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่า Acceleration เนี่ยเป็นโปรแกรมที่เป็นลำดับถัดไปนะคะ เป็นโปรแกรมที่สืบเนื่องต่อเนื่องจากโปรแกรม Incubation ที่เรากำลังเปิดรับสมัครอยู่ณขณะนี้นะคะ คือต้องบอกว่าโปรแกรม Incubation เนี่ยก็เป็นโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมเบื้องต้นนะคะ ส่วนโปรแกรม Acceleration ค่ะ ก็จะเป็นโปรแกรมที่เข้มข้นนะคะ อย่างที่พี่ประพันธ์ได้ได้กล่าวไว้นะคะว่าเป็นโปรแกรมที่ที่โหดนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นโปรแกรมที่ช่วยในการเตรียมความพร้อมให้ผู้ประกอบการค่ะ ให้สามารถมีความพร้อมได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่ง ตามที่เราอ่ะได้ได้พูดคุยกันไว้นะคะ หลักสูตรของเอ่อ acceleration นะคะ เราอ่ะวางไว้ว่าเราจะเป็นหลักสูตรแบบออนไซต์นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับท่านผู้ประกอบการค่ะ ก็จะได้พบ พบเจอกับท่านวิทยากรแบบ face to face นะคะ แล้วก็ได้รู้จักผู้ประกอบการท่านอื่นค่ะ ที่ได้เข้ามาเรียน จะได้มีการแชร์ประสบการณ์ ได้พูดคุยกันนะคะ ซึ่งในภาพรวมค่ะ ของโปรแกรม Acceleration นะคะ จะมีระยะเวลา หกถึงเจ็ด เดือนนะคะ ในช่วง สาม เดือนแรกค่ะ เราอ่ะจะเป็นการเรียนรู้ในเชิงปฏิบัติการร่วมกันนะคะ การเรียนรู้ในเชิงปฏิบัติการเนี่ยคืออะไรนะคะ หลายท่านอาจสงสัยค่ะ ใน ในเรื่องของการเรียนรู้ในช่วง สาม เดือนแรกเนี่ย ในแต่ละหัวข้อนะคะ เราจะประกอบไปด้วยการเรียนรู้ในรูปแบบ ทฤษฎีหลักการนะคะ แล้วก็มีการแชร์ประสบการณ์นะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยเวิร์กช็อปหรือ Case Study นะคะ ในทุกหัวข้อค่ะ เพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีความเข้าใจในหลักการและสามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ ซึ่งเราก็คือจะพบกันเนี่ยสัปดาห์ละครั้งหรือสัปดาห์เว้นสัปดาห์นะคะ โดยรายละเอียดของเนื้อหาค่ะ ก็จะเป็นการทำเวิร์กช็อป Business Plan นะคะ มีการเรียนรู้เรื่องของการปรับโครงสร้างนะคะ การทำเวิร์กช็อปการปรับโครงสร้างนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็คือจะเป็นกลยุทธ์ด้านต่างๆ ที่ผู้ประกอบการจำเป็นต้องใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตลาด การจัดการองค์กรนะคะ การบริหารความเสี่ยง การบริหารบุคคลนะคะ รวมถึงการจัดทำงบการเงินตามตามมาตรฐานชุดใหญ่นะคะ หรือ พี เอ อี นะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่บริษัทจะต้องจัดเตรียม ถ้าจะต้องเอ่อ เอ่อระดมทุนในตลาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดไหน เซ็ต เอ็ม เอ ไอ หรือว่า LiVE Exchange ค่ะ หลังจากเอ่อจบนะคะ สาม เดือนแรกที่เราได้เรียนรู้ในเชิงปฏิบัติการแล้วค่ะ ท่านจะมีเวลา สาม เดือนนะคะ ที่จะนำความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้มาจัดทำแผนธุรกิจค่ะ รวมถึงแผนการระดมทุนของบริษัทนะคะ แล้วก็ภายในแผนนี้ท่านจะต้องมี การวางแผนว่าจะต้องปรับองค์กรในด้านใดบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการปรับโครงสร้างนะคะ หรือว่าปรับระบบงานต่างๆค่ะ ซึ่งในช่วงเวลานี้ค่ะ ท่านก็จะได้รับคำปรึกษาจากโค้ชนะคะ ซึ่งก็จะเป็นโค้ชที่ มีได้รับประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจแล้วนะคะแล้วก็เป็นโค้ชจากทีมงานของ เค พี เอ็ม จี ค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะท่านจะ หลังจากที่มีการจัดเตรียมแผนธุรกิจนะคะแล้วก็ได้รับคำปรึกษาในเรื่องของการจัดทำแล้ว ท่านก็จะต้องมานำเสนอแผนธุรกิจแล้วก็แผนการระดมทุนให้กับท่านผู้ทรงคุณวุฒินะคะเพื่อช่วยในการให้ความเห็นค่ะเพื่อให้ท่านมีแผนธุรกิจที่เหมาะสมแล้วก็นำไปใช้ได้จริงค่ะ นี่ก็คือเป็น แนวทางแล้วก็แผนในการ เรียนในหลักสูตร Acceleration ค่ะแล้วก็ภายหลังจากที่จบหลักสูตร Acceleration นะคะสิ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องมีมีในมือแน่ๆนะคะก็จะเป็นแผนธุรกิจที่สามารถเอาไปพัฒนาองค์กรได้จริงค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเพิ่มเติมก็คือว่าผู้ที่ผ่านการอบรมหลักสูตร Acceleration Program ก็จะได้เงินสนับสนุนเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะในส่วนของการสมัครเนี่ยเราก็คือจะเปิดรับสมัครหลังจากที่เอ่อเรามีการอบรม Incubation ไปแล้วค่ะ ค่ะนี่ก็คือเป็นข้อมูลของ Acceleration นะคะ ก็ในวันนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะเอ่อก็อยากจะชวนให้ผู้ประกอบการนะคะมาร่วม มาร่วมเอ่อ กำหนดก้าวแรกของธุรกิจนะคะด้วยการอบรมเข้าอบรมโปรแกรม Incubation ค่ะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางการเติบโตของท่านได้ค่ะ ค่ะก็เป็นข้อมูลของในส่วนของโปรแกรมนะคะ ค่ะมีคำถามไหมคะ
คำถามขออนุญาตดูสักครู่นะคะ ตอนนี้คำถามอาจจะยังไม่มานะคะ แต่ว่าผู้ประกอบการจะเริ่มมีความสนใจมากขึ้นนะคะ ในตัวของ incubation นะคะ ก็เรียกได้ว่าตัวหลักสูตรเนี่ยที่ทั้งสามหน่วยงานนะคะ ได้ออกแบบมาเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็สามารถทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถเข้าสู่ในตัวของตลาดทุนได้อย่างมีทิศทางมากขึ้นนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้คุณคุณประพันธ์มีเพิ่มเติมไหมคะ อยากให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะในช่วงท้าย
ผมอยากอยากบอกว่าผมมาอยู่ในกระบวนการและผมต้องชื่นชมและขอบคุณคุณศศิธรนะครับที่ทุ่มเทออกแบบ ทำหลักสูตรอันนี้อย่าง อย่างจริงจังเลยนะฮะอันนี้เรียกว่าตั้งใจที่จะให้เลยนะครับแล้วก็ขนทีมของ เค พี เอ็ม จี มาหมดทั้งบริษัทเลยนะฮะ ทุกฝ่ายทั้งฝ่ายบัญชีฝ่ายควบคุมภายในฝ่ายกฎหมายภาษีอากร ผมว่าอันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะฮะแต่ผมอยากแนะนำท่านผู้ประกอบการฮะเริ่มเข้า incubation ก่อนนะฮะทำมีสร้างความรู้ความเข้าใจนะครับยกระดับบริษัทแล้วค่อยตัดสินใจนะฮะว่าจะไป acceleration program ต่อหรือไม่เพราะ acceleration program ผมย้ำนะฮะ เหี้ยมโหดมากนะครับ และท่านจะเจอกับงานหนักมาก แต่ผมอยากรับประกันได้ว่าเมื่อผ่านงานหนักไปแล้วเนี่ย ท่านก็จะชัดเจนขึ้น แล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นง่ายขึ้นนะฮะผมก็อยากขอบคุณสภาอุตสาหกรรมและ เค พี เอ็ม จี เป็นอย่างมากนะครับ ในการที่ทำโปรแกรมดีๆ อย่างนี้ขึ้นมานะฮะ ผมน่ะดีใจอันหนึ่ง ผมอยู่ตอยู่ตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับ เอส เอ็ม อี มาเยอะนะฮะ จุดเริ่มต้นของความร่วมมือที่เรามาร่วมกันทำตรงนี้ ผมว่าจะเป็นการยกระดับ Ecosystem ของ เอส เอ็ม อี นะครับ แล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจไทยได้เป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณทางคุณประพันธ์ค่ะ รู้สึกว่าทางคุณองค์อาจค่ะ ทางคุณองค์อาจนะ
พี่องค์อาจอยากแจมด้วยฮะ เชิญครับฮะอันนี้เป็นตัวอย่างของ
<laughs> ค่ะเรียนเชิญค่ะ
บริษัทในภูมิภาคที่เข้า เอ็ม เอ ไอ แล้ววันนี้ไปอยู่ในเซ็ตแล้วนะครับ เรียกว่าพี่สอนน้องนะครับ พี่องค์อาจนี่ก็พี่มีแต่ให้เหมือนกันนะฮะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ หลายๆส่วนผู้ที่เข้าอยู่ในการสัมมนาการฟังครั้งนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะกลัว แล้วก็ไม่กล้า และยังคิดว่าตนเองนั้นยังไม่ถึงเกณฑ์ หรือว่าบริษัทยังเล็กอยู่ หรือว่ายังไม่พร้อม ผมจะอยากจะบอกว่าคำที่ท่านเอ่ยทั้งหมดนะครับ นั่นคือสิ่งจำเป็นของวันนี้นะครับ เป็นสิ่งจำเป็นของวันนี้ แล้วก็อยากจะบอกว่า ผมก็ยังไม่เคยเห็นหน่วยงานไหนนะฮะ โดยเฉพาะ เอ็ม เอ ไอ หรือตลาดหลักทรัพย์นะฮะ ทุ่มทุนสร้างขนาดนี้นะครับ ทุ่มทุนสร้างแบบชนิดว่าอุ้มเรามากันเลยท่านผมเลยโดยสรุปนะครับ เป็นโอกาสอันดีมากสำหรับ ธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมเล็กหรือสตาร์ทอัพที่บอกว่าเราต้องดิ้นรนของตัวเราเองตลอด ผมคุยในวันนี้ผมก็อาจจะอวดได้ว่าผมก็เป็น เอส เอ็ม อี เหมือนกับพวกเรา จนถึงว่าเป็นลักษณะแผงลอยด้วยซ้ำนะครับแต่วันนี้นะครับเราได้ขยับขึ้นมาถึงอย่างนี้เราต้องการสิ่งหนึ่งที่สำคัญ ผมทวนอีกทีหนึ่งคือความยั่งยืน หรือความมั่นคงของธุรกิจของเรา ที่เราต้องรับผิดชอบคนรอบข้าง คนที่อยู่ข้างหลังอยู่ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับยังไรเสียนะครับ ในเบื้องต้นเพราะเราไม่ทราบเราก็เลยสงสัย แต่ว่าในส่วนนี้คนที่มาเกี่ยวข้องนะครับ เป็นงานเป็นการทั้งหมด ฉะนั้นจะได้เข้าหรือไม่ได้เข้านะครับ เดินหน้าในการพัฒนาองค์กรของพวกเราก่อน เป็นเรื่องที่ดีที่สุดครับ โปรแกรมแรกเชิญเลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณทางคุณองอาจค่ะสำหรับคำแนะนำนะคะ แล้วก็อย่างที่ทาง เค พี เอ็ม จี นะคะทางอย่างที่ทางคุณประพันธ์แล้วก็ทางคุณองอาจนะคะ ได้บอกไปว่าจริงๆแล้วตัวหลักสูตรเนี่ยมันค่อนข้างปูมาให้กับทุกท่านเนี่ยถึงแม้ว่าณณวันนี้ภายในปีนี้หรืออะไรเงี้ยค่ะ อาจจะยังไม่พร้อมในการที่จะเข้า แต่ว่ามันจะเป็นการที่ปรับปรุงองค์กรเพื่อที่ให้เข้าสู่ตลาดทุนได้อย่างมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ในช่วงท้ายไม่แน่ใจว่าพี่แอนมีคำถามเอ่อมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะหรืออยากจะพูดอะไรเพิ่มเติมไหมคะก่อนที่จะไปในช่วงท้าย
วันนี้ พี่ๆทุกท่านก็ได้ชักชวนนะคะให้เข้าโปรแกรม Incubation กันนะคะแล้วก็ Acceleration ในลำดับถัดไปในส่วนของ เค พี เอ็ม จี อะค่ะเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าหลักสูตรที่เราออกแบบมาเนี้ยค่ะจะสร้างประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี และ Startup ค่ะก็หวังว่าท่านๆเนี่ยก็จะสามารถที่จะนำประสบการณ์จากโค้ชนะคะที่เราจะได้จัดเตรียมให้หรือว่าวิทยากรในแขนงต่างๆเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับการดำเนินธุรกิจในชีวิตจริงได้อะค่ะก็อย่างที่เมื่อกี้ท่านพี่ๆได้บอกไปว่าจริงๆแล้วก็คือถึงว่าในในช่วงนี้เราไม่สามารถที่จะระดมทุนได้ในปีสองปีแต่ว่าอย่างน้อยค่ะก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการธุรกิจให้สูงขึ้นนะคะรวมถึงการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆแล้วก็อนาคตเนี่ยบริษัทก็จะสามารถสร้างความเติบโตได้แล้วก็สามารถระดมทุนในช่องทางต่างๆได้ค่ะ ก็ เค พี เอ็ม จี ก็ก็หวังว่าเป็นอย่างยิ่งที่จะเป็นส่วนสนับสนุนนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณทางคุณศศิธรนะคะคุณประพันธ์คะอาจจะมีคำถามทิ้งท้ายสุดท้ายค่ะที่มีเข้ามาก็คือตัวของ LiVE Exchange จะเปิดเทรดได้เมื่อไหร่คะ
ก็ อย่างที่เรียนฮะ สำนักงานกลต.แล้วก็คณะกรรมการตลาดทรัพย์ได้อนุมัติมาแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการร่างหลักเกณฑ์และรายละเอียดเพราะฉะนั้นภายในไตรมาสหนึ่งเนี่ยแหละครับเราจะมี LiVE Exchange กระดานหลักทรัพย์แห่งที่สามของประเทศไทยครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกท่านก็สามารถเตรียมตัวได้เลยนะคะตอนนี้แล้วก็ตัวหลักสูตรเองของเราก็พร้อมที่จะให้ทุกท่านได้เข้าไปร่วมแล้วนะคะยังไงก็ในวันนี้นะคะใน ส่วนของงานสัมมนานะคะต้องขอบคุณทาง ทาง วิทยากรนะคะแล้วก็ทางผู้ประกอบการนะคะสำหรับงานในวันนี้เราได้รับความร่วมมือจากทั้งสามหน่วยงานนะคะตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและ เค พี เอ็ม จี ประเทศไทยนะคะต้องขอบคุณทางท่านวิทยากรทีมงานนะคะจากสามหน่วยงานนะคะแล้วก็ขอบคุณทางผู้ประกอบการที่มาเข้าร่วมในวันนี้นะคะขอบคุณทางวิทยากรทุกท่านมากเลยนะคะ